วิธีสร้างพลังที่ทำให้เราไปต่อในทุกๆเรื่องแบบง่ายๆสบายๆนั่นคืออะไรรู้ไหมคะวิธีที่หนึ่งคือการที่เรานะคะลุกขึ้นมาชมเชียร์ตัวเองนะเพราะอะไรรู้ไหมวันนี้ถ้าเรานะไม่ให้ขวัญและกำลังใจตัวเราเราเองก็ไม่มีแรงที่จะไปต่อใช่ไหมสิ่งที่สองค่ะคือการให้พลังตัวเองว่าวันนี้เราสามารถแก้ไขสถานการณ์และก็ไปต่อได้เสมอค่ะวันนี้เราจะหยุดก็ต่อเมื่อเราตายถ้าเรายังไม่ตายเราก็ไปต่อสิ่งที่สามค่ะคือการมองเห็นนะคะสิ่งต่างๆนะที่เป็นเรื่องราวดีๆเพราะอะไรรู้ไหมคะทุกครั้งที่เรามองเห็นเรื่องราวดีๆมันก็เป็นการตอกย้ำว่าเฮ้ยสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับเราง่ายๆเช่นเดียวกันแต่กลับกันค่ะถ้าเราไปมองเห็นแต่เรื่องราวลบๆเรื่องราวที่ทำให้เราหดหู่ใจเราจะไม่มีพลังไม่มีความสุขไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจจะไปทำอะไรเลยใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้เลือก ที่จะสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเราเองเลือกที่จะกำหนดชะตาชีวิตด้วยตัวเราเองเราคือคนกำหนดทุกสิ่ง ของตัวเราเองค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ